ต่อมาเรามาดูในหมวดที่สามนะครับเป็นเรื่องของระยะเวลาและก็อายุความ ในมาตราหกสิบสี่ กำหนดเวลาเป็นวันสัปดาห์เดือนหรือปีนั้น มิให้นับวันแรกแห่งระยะเวลานั้นรวมเข้าด้วยนะครับวันแรกไม่นับนะครับ เว้นแต่จะได้เริ่มการในวันนั้นหรือมีการกำหนดเอาไว้เป็นอย่างอื่นโดยเจ้าหน้าที่ นะครับ วรรคต่อมา ในกรณีที่เจ้าหน้าที่มีหน้าที่จะต้องกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดภายในระยะเวลาที่กำหนดให้นับวันสิ้นสุดของระยะเวลานั้นรวมเข้าด้วย แม้ว่าวันสุดท้ายเป็นวันหยุดทำการ ทำการงานสำหรับเจ้าหน้าที่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับระยะเวลาที่กำหนดเนี่ยให้นับวันสิ้นสุด ระยะเวลารวมเข้าด้วยนะครับถึงแม้จะเป็น ถึงแม้ว่าวันสุดท้ายเป็นวันหยุดการทำงานก็ตามนะครับ ในกรณีที่บุคคลใดต้องการอย่างหนึ่งอย่างใดนะครับต้องการทำการอย่างหนึ่งอย่างใดภายในระยะเวลาที่กำหนด โดยกฎหมายหรือโดยคำสั่งของเจ้าหน้าที่ถ้าวันสุดท้ายเป็นวันหยุดทำการงานสำหรับเจ้าหน้าที่หรือวันหยุดตามประเพณีของบุคคลผู้รับคำสั่ง ให้ถือว่าระยะเวลานั้นสิ้นสุดในวันทำงานที่ถัดจากวันหยุดนั้นนะครับเว้นแต่กฎหมายหรือเจ้าหน้าที่ที่มีคำสั่งจะกำหนดเอาไว้เป็นอย่างอื่น มาตราหกสิบห้า ระยะเวลาที่กำหนดเอาไว้ในคำสั่งของเจ้าหน้าที่อาจจะมีการขยายอีกได้ และถ้าระยะเวลานั้นได้สิ้นสุดลงแล้ว เจ้าหน้าที่อาจขยายโดยกำหนดให้มีผลย้อนหลังได้เช่นกัน ถ้าการสิ้นสุดตามระยะเวลาเดิมจะก่อให้เกิดความไม่เป็นธรรมที่จะให้สิ้นสุดลงตามนั้นนะครับ มาตราหกสิบหก ในกรณีที่ผู้ใดไม่อาจกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใด ภายในระยะเวลาที่กำหนดเอาไว้ในกฎหมายได้เพราะมีพฤติการที่จำเป็น อันมิได้เกิดขึ้นจากความผิดของผู้นั้น และถ้าผู้นั้นมีคำขอเจ้าหน้าที่อาจจะขยายระยะเวลาและดำเนินการส่วนหนึ่งส่วนใดที่ล่วงมาแล้วเสียใหม่ก็ได้ ทั้งนี้จะต้องยื่นคำขอภายในสิบห้าวันนับแต่พฤติการเช่นว่านั้นได้สิ้นสุดลง มาตราหกสิบเจ็ด เมื่อมีการอุทธรณ์ตามบทบัญญัติในส่วนที่ห้าของหมวดสองแห่งพระราชบัญญัตินี้ หรือการยื่นคำขอต่อคณะกรรมการวินิจฉัยข้อพิพาทหรือคณะกรรมการวินิจฉัยร้องทุกข์ตามกฎหมายว่าด้วยคณะกรรมการกฤษฎีกา เพื่อให้วินิจฉัยชี้ขาดแล้วให้อายุความสะดุดหยุดอยู่ไม่นับในระหว่างนั้นจนกว่าการพิจารณาจะถึงที่สุด หรือเสร็จไปโดยประการอื่นแต่ถ้าเสร็จไปเพราะเหตุถอนคำขอหรือทิ้งคำขอให้ถือว่าอายุความเรียกร้องของผู้ยื่นคำขอไม่มีเคยไม่เคยมีการสะดุดหยุดอยู่เลย